กลางเลยครับพี่เมื่อวานในที่เกิดเหตุครับ
เหรอทำไม
ไม้แขวนเสื้อจะอยู่บริเวณนี้ครับพี่อ่ะเราใช่ไหมไม้แขวนเสื้ออยู่ตรงตรงไหน
เอาชี้ดิชี้
ไปชี้ใกล้ๆเพราะว่าไม้แขวนเสื้อระวางตรงนี้ใช่ไหมอ่ะ
ตรงนี้ เอาเอาสมมติเป็นไม้แขวนเสื้อตรงนั้นเราตียังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวไม้เอาไม้ไม้วางไว้ตรงนั้นอ่ะวางแล้วเราก็ชี้อ่ะ
วางไว้ตรงนี้เออ
ตีแค่นี้
โอ้โหไม่เชื่อหรอก
จริงๆครับอันนี้เรื่องจริง
เอาตีดิ
ตีตีแค่นี้ ตีแค่นี้ครับ
เรา เราใช้ไม้อย่างเดียวเหรอ
ใช่ครับ
เอาเองเองทำไอ้ที่แบบตีให้มันใช่ดิมันไม่ใช่แบบนี้
นกไทยไทยนกไทย
เองทำแบบไหนเองทำแบบไหน
ครับ
ทำไม่ใช่
ไอ้บี้มันหลุดออกไม่ใช่เหรอ
อ่ะอ่ะ อ้าวเนี่ยเราขี้ตรงนี้ก่อนเนี่ยอ่ะอ่ะขี้ก่อน
ใช่ครับต้องขี้ออก
เออ
อืม ขี้ได้ อืม
เออแล้วเองพับไม่ใช่เหรอเออพับ
มันจะได้ถนัดใช่ไหม
ไม่ใช่เออมึงพับพับไปใส่กันดิเออ
ตุ๊กตานะอ่ะ
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
เอาทางนี้ตีหรือเอาทางโน้น
อืม
ทางนี้ทางนี้ครับทางนี้
ตี
อืมอืมแต่มันจะเลี้ยวกว่านี้นะพอเราบีบอ่า
เอาพับดีๆดิพับดีๆดิพับพับดีๆดิเออมึงตีใหม่ดิ
ยากติดใช้มือ
เออน่ะ
ตีไม่ตีครับ
แล้วจำหน้าล่ะ
ตามหน้าแล้วตีตี
หน้าหน้า
หน้าหน้าตา
ตรงไหน
ไม่ตีครับหน้าไม่ผมไม่รู้ครับอัน
น้องก็ช้ำอ่ะอ่ะ อ่า
หน้ามันรอยช้ำเต็มเลย
นี้ผมรู้ อันนี้ผมรู้จริงครับพี่
แล้วไอ้ตรงแขนที่มันต้นแขน
จริงครับ